หลังจากที่จอดอยู่ศูนย์มาหลายมือนะครับเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่รถขนส่งสิมาเอาไปส่ง ให้ลูกค้านะครับเนาะเดี๋ยวสิตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ว่ารถทำงานปกติบ่นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับ หลังจากเอามาเปลี่ยน ชุดบันไดนะครับ ชุดบันไดแล้วก็เกี่ยวหัวหมูนะครับ แล้วก็ ตัวยึดกระบอกไฮดรอลิกนะครับ เป็นงานเข้มนะครับ ดี ซี ร้อยแปดเอ็กครับ ร้อยแปดแรงมากครับ ตรวจสอบการทำงานของระบบออโต้มันโลนะครับ ระบบนวดเข่านะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ return เข่านะ อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกตินะครับ โอเค ปกติทุกอย่างครับ รอรถขนส่งมารับ รถไปส่งลูกค้านะครับ ครับผมหลังจากที่ตรวจเช็ครถเกี่ยวส่งมอบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ผมมีข่าวมาแจ้งให้พี่น้องทราบนะครับ เพราะว่า สร้างรวยนะครับ ลูกน้องนี่แหละครับที่ได้ย้ายไปอัน อยู่ประจำศูนย์ทางอำเภอจตุรัสนะครับเนาะเป็นศูนย์หนองบัวโคกครับ ก็เลยมาส่งน้องมันครับเมื่อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งหมองอยู่หมองเซากันครับว่าเป็นเป็นแบบใด ครับหมองอยู่ไม่น้องซ้ายครับ นี่เป็นคูโบต้าชัยภูมิสาขาหนองบัวโคกนะครับอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับ ครับก็มีรถโชว์อยู่ สามสี่คันนะครับ พี่น้องอยู่ใกล้ก็ แวะมาเบิ่งรถไถอยู่นี่ได้นะครับ ครับเดี๋ยวขนของใส่น้องซ้ายกันครับ สร้างด้วยครับ มาที่นี่บ่ได้เป็นประจำสาขาแก้งข้อนะครับประจำสาขาหนองบัวโคกครับประจำ ของคนสวดก็สิประมาณนี้นะครับมุ้งอย่างไร ครับถนนหน้าศูนย์นะครับเส้นนี้ก็สิไป อำเภอชัยบาดาลนะครับ ส่วนทางนี้ไปนครราชสีมาครับ เลี้ยวซ้ายไปนั่นก็สิเป็นไปชัยภูมินะครับเลี้ยวขวากลับไปอำเภอด่านขุนทดครับ ด่านขุนทดนะครับ <coughs> ไปเบิ่งหมองอยู่หมองเซาครับของสร้างด้วยครับ ชั้นสองเลยตัวนี้ โอ้ห้องส่วนตัวอย่างดีตัวนี้ โอ้มาทานอยู่ โอ้ดีกว่าอยู่หมองเก่าพุ่นแล้วนะหมองอยู่
บ่อยู่แล้ว
พูดเลยเว้ย
มีปัญหาที่ผม
เออ นี่น้องสาพ่อมเพิ่นให้ดึกเป็ดบ่ล่ะ น้อง น้องสาธารณะติ ขอทาอยู่ ต่อไปก็สิเป็น คอนเทนต์เลี้ยง เที่ยวนะครับปัจจุบันกับสร้างด้วยนะครับ แต่ชีวิตประจำวันเนี่ยคือสิบ่ได้ไทยแล้วนะครับ เพราะว่าสร้างด้วยได้ย้ายมาอยู่ ประจำศูนย์ใหม่ละ มีสองห้องเท่านั้นไหม มีห้องหนึง เบิดไปของ
อยู่แล้ว เดี๋ยวเอากลับบ้านหมดเลย